สวัสดีครับ วันนี้ชวนคุยเรื่องบ้านๆนะฮะ ก็ มีเรื่องอยากจะมาเล่าให้ฟังนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ โครงสร้างบ้านที่อยู่ในประเทศไทย มีโครงสร้างอะไรกันบ้างนะครับในปี 2025 นะ โครงสร้างบ้านในไทยเนี่ยมันก็มีโอ้โหรูปแบบหลากหลายหลายสไตล์เลย สำหรับโครงสร้างเนี่ยต้องนิยามก่อนโครงสร้างมันก็หมายถึง เขาเรียกว่าโครงสร้างมันก็คือ ถ้าใช้คำนิยามเลยนะมันคือองค์อาคารเพื่อใช้ในการรับแรง เช่นถ้าเราคุ้นเคยก็จะมีเสา คานนะครับพื้น บางระบบอาจจะไม่ใช้เสาคานพื้นก็ได้ค่อยว่ากันนะครับมาดูกันว่า โครงสร้างในประเทศไทยเนี่ยมี อะไรกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงโครงสร้างเหนือดินเป็นหลักเนาะ เดี๋ยวเรื่องของใต้ดินเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวคุยให้ฟังอีกเรื่องนึง นะครับกลับมาเรื่องของโครงสร้างก่อนโครงสร้างเนี่ย ในไทยเนี่ยที่นิยมเลยเนี่ยก็จะมี โครงสร้างไม้ ปัจจุบันเนี่ยเสื่อมถอยความนิยมลงไปค่อนข้างมากแล้วนะครับเพราะว่า ไม้เนี่ยมันมีราคาแพงแล้วก็ในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนอุตสาหกรรมไม้ ฉะนั้นเนี่ย ความ popular ของไม้มันก็เลยหายไปนะครับ แล้วก็ไม้เนี่ยถ้าสังเกตดูก็จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยในต่างจังหวัดนะครับหรือว่า อาจจะมีเศรษฐีบางคนนะครับด้วยราคามันแพงอะเนาะเขาก็จะสร้างบ้านด้วยไม้นะครับ หมายถึงว่าใช้คานเป็นไม้ใช้เสาเป็นไม้เนี่ย สมัยก่อนผมจำได้ว่า ตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมยังต้อง เรียนการออกแบบ timber เรียนออกแบบการออกแบบไม้นะครับว่า ไม้เนี่ย เวลาเราจะดีไซน์ไม้เนี่ย เราจะเลือกหน้าไม้เลือกชนิดไม้ไม้มันก็จะแบ่งเป็นไม้อ่อนไม้กลางไม้แข็ง มีกำลังของวัสดุไม่เท่ากันแล้วก็จำแนกออกมาแล้วเราก็เอาเข้าไปดีไซน์ ตามสมการที่เขาให้มาเนาะเราก็จะได้ หน้าตัด รับแรงของไม้ได้นะครับ เป็น part ของวิชา timber น่าจะได้เรียนประมาณครึ่งเทอมครับจำได้ว่าประมาณครึ่งเทอม เห็นในข่าวแว่วๆว่าปัจจุบันเนี่ย <laughs> มหาลัย ของผมเนี่ย ที่ผมเรียนมาเนี่ยมันก็ยกเลิกไปแล้วเนาะ ก็ถอนวิชา timber ออกก็ ไม่แปลกใจครับเพราะว่ามัน <laughs> ไม่ได้ใช้จริงๆแหละสำหรับประเทศไทยนะ แต่บางประเทศเขาก็ยังนิยมโครงสร้างไม้นะครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาใช่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเป็นงานบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโครงสร้างแล้วก็วัสดุทุกอย่างเนี่ยเขาทำจากไม้ ซึ่งไม้มันก็ มันเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับก็ข้อดีมันก็มี ตัดแต่งง่ายนะครับใสง่าย ขึ้นรูปนั้นขึ้นรูปนี้จะเห็นว่าไม้เราเอามาแกะสลักได้ก็ใช้แค่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซิวแล้วครับ จำชื่อไม่ได้ซิวไหม ที่เขาไปแกะเป็นรูปนั่นรูปช้างรูปเสือได้เพราะไม้เนี่ยมีความแข็งแต่มันก็ขึ้นรูปง่ายนะครับ แล้วก็ มีความเหนียวในตัวมันน้ำหนักเบานะครับ ข้อเสียของมันหลักๆก็คือ เรื่องของ <laughs> ด้วยความมันเป็น วัสดุเป็นเส้นใยธรรมชาตินะครับ เป็นแกนของลำต้นของต้นไม้เนาะด้วย มันเนี่ยมันก็ มันจะมีภัยธรรมชาติของมันเลยก็คือปลวกนะฮะ ปลวกนี่ก็เรารู้อยู่แล้วนะปลวกกินไม้ <laughs> ปลวกเนี่ยเข้ามากินเส้นใยเซลลูโลสนี่ครับในตัวไม้เองแต่ว่าเราก็จะมีวิธีป้องกันเอาไปชุบ สารกันปลวกนะหรือเราก็ทำโครงสร้างให้มันลอยขึ้นนะสังเกตบ้านตามต่างจังหวัดเนาะ เราก็จะมีส่วนมากก็สมัยก่อนที่บ้านที่ผมอาศัยอยู่สมัยเด็กๆเนี่ยเสาก็จะเป็นปูนนะครับ เสาเป็นปูนแล้วก็ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไม้นะครับ จนสุดท้ายเนี่ย ไม่มีใครขึ้นไปอยู่บ้านไม้ข้างบนนะครับเพราะมันร้อน นะครับ มันมีความร้อนสะสมเพราะด้วยหลังคามันก็เป็นสังกะสีอะเนาะมันก็ค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็ มีรูนะครับมีรูจำนวนมาก หมายถึงว่าตัวไม้เนี่ยมันมีเนื่องจากมันเป็นวัสดุที่มันหดตัว ค่อนข้างโหดนะครับเวลามัน ไม้เนื้อไม้มันจะมีน้ำอยู่ข้างในนะถ้ามันสูญเสียน้ำเนี่ย <coughs> ไซซิ่งมันจะลดลง อันนี้ของไม้เนี่ยมันจะหดตัวค่อนข้างโหดเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้ตัวแผ่นพื้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่องมีรู ลงมาส่องลงมาดูข้างล่างได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นไม้แต่ว่าอย่างที่บอก มันก็เป็นวัสดุที่ popular ในสมัยก่อนเพราะว่ามันไม่ต้องหาซื้อก็คือ ได้ยินว่าบ้านที่สร้างกันในสมัยผมเด็กๆเนี่ยก็ยังแถ้วถางมาสร้างกันเฉยๆเลยครับก็ แทบจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับซื้อแต่คอนกรีต จน จนคุณพ่อผมเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย ชาวบ้านเขาเลือกเนี่ยเขาไม่เลือกไม้สักเลยครับเพราะว่าไม้สักเนี่ยมันเป็นเนื้อมันเป็นไม้ เนื้อแข็งไหมก็ไม่เชิง ครับแต่ว่าไม้สักเนี่ยเป็นที่นิยมในไทยเพราะว่าสีมันสวย แล้วก็มีความแข็งระดับโอเค นะครับแต่มันมีไม้ที่แข็งกว่านั้น ไม้แดงไม้เต็งอะไรพวกนี้แข็งกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่ได้แคร์เรื่องสวยเขาแข็งแรงเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม้สักก็จะ เผาทิ้งนะครับไม่ค่อย popular นะครับ ที่จะมาทำสร้างบ้านสักเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเนี่ย ปรากฏว่าเอ้าไม้สักนี่นิยมกว่าไม้พวก ไม้แดงไม้เต็งอะไรพวกนั้นนะฮะ แล้วก็ ล่าสุด ญาติผมที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยคุณน้าเนี่ยเขา ทำบ้านโอ้ยตั้งแต่ผมเด็กๆละ ปรากฏว่า <laughs> ปลวกครับ ปลวกขึ้นไปกิน แต่ไม่ได้กินตัวเนื้อไม้แดงของเขานะเพราะว่าไม้แดงที่เอามาใช้เนี่ยมันเป็น ไม้แดงไม้เต็งที่ มันแข็งอ่ะปลวกไม่กินครับ ปลวกเนี่ยเลือกที่จะขึ้นไปกิน กินเขาเรียกว่าอะไรนะกิน วัสดุปิดผิวอ่ะ ปิดผนังนะครับ พอดีคุณน้าของผมเนี่ยเขาเอาผนังเป็นผนัง ไม้อัด ปลวกก็ขึ้นไปกินไม้อัด <laughs> แต่มันจะมีบันไดไม้ที่เป็นบันไดไม้ขึ้นไปชั้นสองเนี่ย ปลวกเลือกที่จะไม่เจาะ กินตัวไม้เลือกที่จะสร้างอุโมงค์ไต่ รอบๆขึ้นไปเพื่อจะไปกิน ไอตัวไม้อัดที่อยู่ข้างบนนะครับ ที่เป็นไม้กั้นห้องเป็นไม้แบบนึกออกไหมครับเป็นไม้อัดแล้วก็ปิดผิวเมลามีนเป็นลายไม้ปลอมอย่างเงี้ย ก็ สวยงามสุดท้ายมันก็มีปัญหาเรื่องความคงทนนะครับบ้านไม้เนี่ย มันไม้มันไม่ถูกกับความชื้นนะฮะอีกเรื่องหนึ่ง ถ้า โดนความชื้นสลับแห้งเยอะๆเนี่ยก็ มันเป็นวัสดุธรรมชาตินะเนาะพร้อมที่จะย่อยสลายคืนสู่ธรรมชาติ แล้วก็บ้านไม้ ต่อไปก็เป็นบ้านที่ ปัจจุบันก็นิยมมากๆเลยนะครับบ้านเหล็ก หมายถึงว่าเสาคานพื้น ใช้เป็นเหล็กแล้วก็ใช้พวกซีเมนต์บอร์ดใช้พวก ซีเมนต์บอร์ดเดี๋ยว ว่ากันมันคืออะไรจริงๆมันคือปูนซีเมนต์เสริมเส้นใยอ่ะ นี่ค่อยว่ากันมันใช้ทำอะไรได้บ้างแต่เขาก็เอาวัสดุพวกนี้แหละพวกยิปซัมพวก ซีเมนต์บอร์ดแล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับเป็นบ้านน็อกดาวน์ทั้งหลายแหล่ นะครับก็ปัจจุบันก็ popular ขึ้นมามากนะครับ เหล็กข้อดีของมันคือ มีความเที่ยงตรงของ ของ dimension ค่อนข้างดีนะครับหมายถึงว่าเขารีดมาจากโรงงานนะเนาะ สมมุติเราซื้อเหล็กกล่องมาเนี่ย เขาบอกว่าเป็น กล่อง4นิ้ว4คูณ2นิ้วมันก็จะได้4คูณ2นิ้วแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยความเที่ยงตรงความสม่ำเสมอของงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีน้ำหนัก ไม่หนักมากนะครับเมื่อเทียบกับโครงสร้างอย่างอื่นนะครับก็ค่อนข้างเบาสามารถ ผมเคยดูYouTube บางคนนะฮะเขา ยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยเขาสร้างบ้านด้วยตัวคนเดียวเลยนะ ด้วยเครื่องมือไม่กี่อย่างอาจจะ นั่นแหละบ้านหลังนึงฮะก็สามารถขึ้นสร้างคนเดียวได้ถ้าเป็นโครงสร้างเหล็ก นะครับ อันนี้คือข้อดีของโครงสร้างเหล็ก ราคา ข้อเสียแล้วกันราคาเหล็กเนี่ย ค่อนข้างผันผวนเนาะเพราะว่าประเทศเราไม่ได้มี แหล่งแร่เหล็กเป็นของตัวเองเราเหล็กเรานำเข้า เข้าใจเพราะผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจผิดวะนะมันเข้าใจว่าเรานำเข้าเหล็ก 100% นะครับ จากต่างประเทศนะครับแต่เรามีโรงถลุงเหล็กแล้วก็มาแปรรูปเหล็กให้มันเป็นเหล็กกล่องเหล็กซีเหล็ก I beam H beam อะไรอย่างเงี้ยคือ เราไม่มี โรงถลุงเหล็ก เข้าใจว่าไม่มีนะเราไม่ได้นำเข้า แร่เหล็กมาถลุงเองส่วนมากจะเป็น เหล็กที่ process มาแล้วแต่เป็นก้อนใหญ่ๆเลยแล้วเราค่อยมาแปรรูปอีกทีนึงนะครับเป็นเหล็กนู่นเหล็กนั่นเหล็กนี่แต่เหล็กมันก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ สุดยอดมากเลย ในความเป็นเหล็กนะครับคือ คุณจะเห็นว่าร้านของเก่ามันรับซื้อเหล็ก เหล็กมันรีไซเคิลได้ครับ มันสามารถหลอม สามารถทำนั่นนู่นนี่จนทำให้มันกลายขึ้นมาเป็นเหล็กใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับผ่านกรรมวิธีทางอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าเหล็กเนี่ยมันหมุนเวียนได้นะครับ แล้วก็ ข้อเสียของมันเลยเนี่ยเนื่องจากเหล็กเนี่ยมี deflection ค่อนข้างสูงนะครับหมายความว่า ถ้าคุณเคยเดินอยู่ในบ้านพวกบ้านน็อกดาวน์บ้านอะไรเงี้ยถ้าทำไม่ดีอ่ะคุณจะรู้สึกว่ามันหยุ่นยุ่นนะครับ เขาเรียกว่าเรื่องของ service มันไอเรื่องของระยะการแอ่นตัวเนี่ยถ้าบางคนเขาเซตมาไม่ดี span ช่วง span ห่างเกินไปเงี้ยครับมันก็จะทำให้รู้สึกบ้านเนี่ยมันหยุ่นยุ่นบ้านมันรู้สึก ไม่ค่อยแน่นนะฮะรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ ยวบยวบใช้คำว่ายวบยวบแล้วกัน แต่มันก็แก้ได้นะไอ้ยวบยวบเนี้ยมันก็อาจจะ ถ้าพูดถึงพื้นก็อาจจะต้องใช้ เหล็กที่ มีค่า stiffness สูงๆหน่อยเงี้ยครับมันก็จะช่วยได้ นะครับเหล็กก็จะใหญ่ๆหน่อย ข้อเสียของเหล็กอันนึงก็คือไม่เหล็กมันเป็นสนิมอะเนาะก็ต้องโปรเทคให้ดีนะครับไม่ชอบน้ำนะครับ โดนน้ำเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันก็เหล็กเนาะ ถ้าเจอน้ำเจอความชื้นก็จะเป็นสนิมนะครับแล้วก็ แต่ว่าเราก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างที่ช่วยให้มัน ยืดอายุของ เหล็กออกไปได้อย่างเช่น ชุบซิงค์เนี่ยเราก็ ให้ตัวซิงค์เนี่ย เสียไอออนออกไปแทนแล้วก็เนี่ยช่วยกันสนิมได้แล้วก็ทาสีเนี่ยช่วยได้นะครับ หรือบางเจ้าเนี่ยอย่างผมเห็นเนี่ยเขาเอาตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับ <laughs> เอามาทำเป็นบ้าน เป็นพวกน็อกดาวน์อะไรเงี้ย ก็ดีครับก็สวยดี นะครับ อ่ะอันต่อไปโครงสร้างที่นิยมก็จะเป็นพวก อันต่อไปบ้านไม้แล้วบ้านเหล็กแล้วมาถึงบ้านพระเอกที่ ทุกคนในประเทศไทยน่าจะรู้จักนะครับมันปูนนั่นเอง มันปูนนี่คือเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก แต่ว่าทำไมคอนกรีตมันต้องเสริมเหล็กเนี่ยเดี๋ยวค่อย <laughs> บอกว่าอีกทีเดี๋ยวคุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเรื่องนี้ก็คุยกันได้ยาวๆเลยทำไมคอนกรีตถึงมันคู่กับเหล็ก ใช่ไหมคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมคอนกรีตมันต้องเสริมเหล็กวะเสริมอย่างอื่นได้ไหม เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าทำไมต้องเสริมเหล็ก นะครับ มันเป็นความฉลาดว่าทำไมมันต้องคอนกรีตมันต้องเสริมเหล็ก นะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน แล้วก็จะมีคอนกรีตเสริมเหล็กเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วมันก็จะมีเหล็กเสริมนะครับแล้วก็เราก็เทคอนกรีตลงไปนะครับเข้าแบบเข้าอะไรแล้วก็รอแห้ง ข้อดีของมันคือทนทานนะครับ ปูนเนี่ยนะด้วยความเป็นปูนอ่ะ ทนมากๆเลยแล้วก็ ข้อเสียของมันคือด้วยน้ำหนักของตัวมันเองเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยครับ น้ำหนักถ้าเป็นบ้านคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับแล้วก็ผนังอิฐมวลเบาเนี่ย เสาต้นหนึ่งเนี่ย น้ำหนักถ่ายลงสู่ฐานรากเนี่ย บ้าน2ชั้นเนี่ยครับสแปนสัก4 เมตรเนี่ยน้ำหนักลงฐานรากเนี่ยอยู่ประมาณสัก20 ตันประมาณชั้นละ10 ตันนะครับ ก็คือ20 ตันคุณมี12 เสาคุณก็เอาน้ำหนัก120 ตันมากองไว้ บนดินนะครับ อันนี้นี่คือข้อเสียของมันคือมันค่อนข้างหนัก แต่ข้อดีก็คือมันทนทานแหละอย่างที่แล้วก็ราคาเนี่ย สำหรับประเทศไทยนะ ไม่แพง นะครับเพราะเรามีอุตสาหกรรม ผลิตปูนซีเมนต์ที่แข็งแกร่งมากนะครับ มีแหล่งปูนมีโอ้โหแบบ จริงๆในต่างประเทศเนี่ยปูนเนี่ยเป็นคอนกรีตเนี่ยจะเรียกว่าปูนนะเดี๋ยวว่าปูนทำไมเรียกปูนเรียกคอนกรีตนะครับจริงๆมันไม่เหมือนกันนะปูนมันก็คือ ปูนซีเมนต์นะครับที่มันเป็นผงสีเทาๆอ่ะ แต่ถ้าเอาผสมหินผสมทรายเอาผสมทรายเรียก mortar <laughs> ถ้าเอาผสมหินด้วยมันก็เรียกเป็นคอนกรีตนะฮะอันนี้เป็นคำนิยามที่ พวก เนิร์ด พวกวิศวโยธานะเขาก็นิยามกันว่าอย่างนั้นจริงๆปูนซีเมนต์เนี่ยโอ้คุยได้อีกเป็นตอนเลยแต่ยังไม่พูดตอนนี้เนาะ ว่าโอ้โหต้นกำเนิดอะไรยังไงโอ้มัน โอ้ มันมากแล้วปูนซีเมนต์การเจออะไรอย่างเงี้ยก็ ประวัติของมันก็โอเคก็สนุกดีฮะเดี๋ยวมาเล่ากันตอนหน้า เอากลับมาที่บ้านปูนก่อน บ้านปูนของเราเนี่ยมันก็จะมี บ้านปูนเนี่ยผมใช้บ้านปูนอีกบ้านคอนกรีต ถ้าคอนกรีตของเราเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่2รูปแบบหลักๆของบ้านคอนกรีตคอนกรีตหล่อในที่ หมายถึงว่าเป็น conventional เลยที่เราตั้งแบบเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็ เทคอนกรีต อันนี้เขาเรียกว่าหล่อในที่ อีกอันนึงก็คือ หล่อสำเร็จจากโรงงานหรือเรียกว่า precast นะครับ precast เนี่ยมันก็จะแบ่งมาอีกเป็น2รูปแบบอีกเป็น precast เป็น precast ระบบ เสาคาน แล้วก่อกำแพงเหมือนเดิมอันนี้พวกบริษัทรับสร้างบ้านชอบใช้นะครับ แล้วก็ precast อีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นไม่ใช่ระบบเสาคานใช้เป็นแบบระบบ wall bearing นะครับ wall bearing เนี่ยก็ ถ้าพูดถึงสเกลบ้านเนี่ย wall bearing ก็ใช้กับพวกงานพวกโครงการที่บ้านมันหน้าตาซ้ำๆเราก็จะได้ขึ้นมวลทีเดียวครับแล้วก็เอามาต่อแต่ว่า ข้อเสียใหญ่ของระบบ precast แบบ wall bearing เนี่ย ที่เซลล์ไม่ค่อยอยากจะบอกแล้วไม่มีใครอยากจะบอกนะครับแต่ผมจะบอกทุกคน มันคือ เรื่องรั่วนะครับเนื่องด้วยมันเป็น แผ่นคอนกรีตเป็นแผ่นๆใหญ่ๆ นะครับเป็นผนังหนึ่งแผ่นเลยเนี่ยแล้วก็เอามาจอยกัน แล้วก็มีหลายประเภทนะมีจอยเปียกจอยแห้งว่ากันอีกทีมันก็มีทั้งเอาแผ่นเพจมาเชื่อมกันแล้วก็กรอกแล้วก็บางอันก็เป็นจอยเปียกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณอย่าลืมว่า คอนกรีตเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ ทุกวัสดุแหละมันจะมีเรื่องของการขยายตัวเนื่องจากความร้อนนะครับ ทีนี้แผ่นมันแยกกันแผ่นมันแต่ละแผ่นของบ้านเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน มันก็เลยทำให้การยืดหดขยายตัวของตัวแผ่นคอนกรีตเนี่ยไม่เท่ากัน มันเลยทำให้ crack <laughs> มันก็นั่นแหละครับ ตรงจุดต่อนั่นแหละครับ น้ำเข้า เราก็จะมีนวัตกรรมเนี่ยครับ นวัตกรรมซิลิโคนหน้าโง่นะฉีดเข้าไป จริงก็ไม่น่าโง่ขนาดนั้นหรอก จริงๆก็ PU sealant อะไรเงี้ยก็ว่าไป แต่มันคือ มันอยู่ได้ด้วย <laughs> วัสดุอุดนั่นแหละครับ แต่ว่าวัสดุอุดคุณอย่าลืมว่ามันมีอายุเนาะ อาจจะ5 ปี 10 ปีรั่วนะครับ แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องรั่วเนี่ย มันไม่ได้ทำให้บ้านเนี่ยมันไม่แข็งแรง รั่วจริงๆแม่ง แก้ได้โคตรง่ายนะครับซิลิโคนหลอดเดียวอ่ะ หลอดละ50 บาทเนี่ยซื้อได้ตาม พวก โฮมโปรไทยวัสดุครับ ก็ยาเข้าไป <laughs> ทากาวแปะแปะไว้ก็หายนะครับ แล้วก็พอรอย crack เราก็จะเห็น ถ้าบ้านที่เป็น precast เราก็จะเห็นรอยเลยว่า crack ละ มีรอยแล้วเราก็ยาซะ ก็กันได้ละ แค่นั้นเองครับ เรื่องรั่ว ก็แก้ได้ด้วยง่าย ๆ แต่คือ มันแข็งแรงนะ มันมีข้อดีก็คือมันไม่มีเสาอ่ะ พวกสถาปนิกเขาก็จะชอบนะครับ เวลาจัดเฟอร์นิเจอร์จัดอะไรมันก็ง่ายเนี่ยไม่มีเหลี่ยมเสา ไม่มีก้อนเสามาโผล่ในบ้านเงี้ย วางเฟอร์นิเจอร์วางอะไรก็สวย เขาก็ แต่มันก็มี ข้อจำกัดแล้วกันเรื่องของการรั่วนั่นแหละ แล้วมีอีกอันนึงก็คือ ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นละ ขออภัย อีกมีอันนึงปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเห็นละเป็นเขาเรียกผมเรียกว่าระบบ formwork แล้วกัน หมายถึงว่า เราเข้าแบบเท นั่นแหละ แต่ว่าเราเททั้งผนัง มันไม่มีเสาเหมือนกัน แต่เราเทแบบเหมือนแบบ คุณนึกออกไหมเทออกมาเป็นหนึ่งบล็อกหนึ่งหลังเลยอะ เข้าแบบเททั้งหลังแล้วก็เทไปทีเดียวนะครับ ข้อดีของมันคือ มันก็เป็น homogeneous ชิ้นเดียวกันไม่มีรอยต่อ ข้อเสียของมันคือ ด้วยความบ้านหลังแรกสมมติเหมือนคุณแม่คลอดลูกอ่ะโอ้ลูกคนแรกก็สวยเลย <laughs> ลูกคนท้ายๆก็เริ่มแบบเริ่มช้ำ <laughs> เริ่มท้องเริ่มบวม <laughs> นะครับ มันก็ทำให้การ control คุณภาพเนี่ยค่อนข้าง เป็นประเด็นสำหรับไอ้วิธีแบบ formwork นะครับ หมายถึงว่าตอนชุดแรกๆก็โอ้ประกอบดีหมายถึงว่าแบบไม้แบบก็ยังดีอยู่ พอท้ายๆเนี่ย โอ้เบี้ยวมั่งป่องมั่งเนี่ยครับ ก็หลังๆก็เห็นว่าไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่นะครับเพราะด้วยของความเร็วอะไรด้วยนะครับพวก precast เร็วกว่า precast แบบ wall bearing เนี่ยเร็วกว่า มีตรงไหนอีก precast แล้ว wall bearing แล้ว ก็น่าจะหมดแล้วนะ ก็จะมีไม้มีเหล็ก มีคอนกรีต ผมลืมพูดตรงไหนอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยว ครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเรื่อง เอาเรื่องอะไรดี เรื่องคอนกรีตไหม เรื่องนี้ก็มันนะ เล่าได้เป็น ฉากๆเลยว่าโอ้คอนกรีตประวัติยังไงอ่ะเดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวตอนหน้าว่ากันครับ